กลายเป็นสัญญาณที่ดีอีกครั้งเมื่อนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวก้อยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดโต๊ะพิเศษหารือเพื่อคลี่คลายปัญหาอุทกภัยร่วมกันพร้อมกับพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและผู้อำนวยการสปภ.นายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยารวมทั้งผู้ว่าราชการหกจังหวัดปริมณฑลทั้งปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ และฉะเชิงเทรา เปิดฉากการหารือด้วยคำยืนยันของนายยงยุทธวิชัยดิษฐที่ย้ำว่ารัฐบาลไม่มีความขัดแย้งกับกทม.และประสานงานกันโดยตลอดและทางผู้ว่ากทม.ไม่ได้คิดแต่ปกป้องพื้นที่กทม.เท่านั้นแต่ยังคำนึงถึงผลกระทบในปริมณฑลและจังหวัดอื่นๆทั้งนี้จะเร่งแก้ปัญหาน้ำรวมทั้งเปิดทางสัญจรให้ได้ก่อนวันมหามงคล ห้า ธันวาคมนี้พร้อมยืนยันว่าการเจรจาเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหามวลชนเนื่องจากเป็นความเดือดร้อนไม่ได้เป็นปัญหาที่มาจากความมั่นคง
ไม่ได้ต่างคนต่างทำนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาแตกแยกอะไรกัน ไม่ได้มาเห็นแก่ตัวกันว่า ของฉันแห้งแล้วของเธอเปียกไปก็เปียกไป อันนี้ก็บอกว่าของฉันเปียกทำไมเธอยังแห้งอยู่ ไม่ได้ มันไม่เป็นนะครับ การมาประชุมวันนี้ก็เพื่อยืนยันคำคำพูดเหล่านี้ เพื่อผู้ประสบภัยพี่น้องประชาชนได้อบอุ่นใจนะครับ ว่าผู้รับผิดชอบของทางราชการนั้นนะพยายามกันเต็มที่เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
เช่นเดียวกับผู้ว่ากทมชี้แจงถึงเหตุผลการพิจารณาเปิดปิดประตูระบายน้ำว่าจะต้องพิจารณาทั้งระบบทั้งพื้นที่เหนือน้ำและปลายน้ำเพื่อไม่ให้กระทบพื้นที่กทมซึ่งสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วแต่ยอมรับว่าฝั่งธนบุรีการระบายน้ำยังเป็นไปได้ช้าแต่จะทำงานอย่างเต็มที่ส่วนพื้นที่ตะวันออกน้ำลดลงรวมถึงคลองรังสิตประยูรศักดิ์ด้วย
ได้พูดไว้อย่างชัดเจนว่า ให้กรุงเทพมหานคร เปิดประตูน้ำโดยให้ ให้อยู่ในระดับที่ ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนต่อ กรุงเทพมหานครนะครับดังนั้น ภารกิจหลักของผมต้องอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้ทำร่วมงานกับสปภมาโดยตลอด แล้วก็จุดยืนของผมในการที่ร่วมมือกับทุกฝ่ายคือว่า เราพูดกันได้ครับว่าจะเปิด ปิดประตูน้ำแค่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องขับเคลื่อนทั้งระบบครับ
ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง หก จังหวัดปริมณฑลได้ขอให้รัฐบาลเร่งจัดหาเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมขังโดยเฉพาะจังหวัดนนทบุรีและปทุมธานีที่น้ำท่วมขังนานนับเดือนจนน้ำเน่าเสียและยุงชุมซึ่งขณะนี้นนทบุรีมีปริมาณน้ำท่วมขังในพื้นที่กว่า สามร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลากว่า สิบเก้า วันจึงจะระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้หมดพร้อมเสนอให้กรมชลประทานปิดประตูระบายน้ำคลองพระพิมลเพื่อไม่ให้น้ำทุ่งไหลเข้ามาสมทบ
ในอนาคตนะครับท่านครับเมื่อน้ำมาลดลงอีกประมาณสักสี่ห้าวันเนี่ย ตรงคลองมหาสวัสดิ์ไอ้โทษนะคลองพระพิมลข้างบนเนี่ยนะครับ มันเริ่มมี เห็นเห็นแนวเขื่อนแนวคันเนี่ยนะครับเอ่อตรงนั้นเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมไหลลงมาเติมนะครับ ก็อาจจะพิจารณานะครับก็ก็กราบเรียนทางกรมชลประทานอาจจะพิจารณาว่าปิดประตูระบายน้ำ คลองพระพิมล นะครับและ นะครับเพื่อไม่ให้น้ำข้างบนไหลลงมาแต่ว่าทางกรมชลประทานก็ต้องไปประเมินว่าท่านจะต้องเพิ่มศักยภาพในการสูบน้ำออกจากคลองเหนือคลองพระพิมลเนี่ยนะครับลงไปแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังนานแล้วก็เป็นที่เดือดร้อนกับพี่น้องจังหวัดปทุมธานี
ส่วนจังหวัดสมุทรปราการน้ำลดแล้วเกือบทุกพื้นที่และสามารถรองรับน้ำเพื่อเป็นทางผ่านออกสู่ทะเลได้ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเช่นเดียวกับจังหวัดฉะเชิงเทราที่ยังรองรับน้ำได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันรวมทั้งพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครขอเครื่องสูบน้ำหนึ่งร้อยเครื่องเพื่อกู้เทศบาลอ้อมน้อยที่ระดับน้ำอย่างท่วมสูง ด้านอธิบดีกรมชลประทานเห็นว่าต้องมีการพิจารณาเปิดปิดประตูระบายน้ำในฝั่งตะวันออกตามสถานการณ์เนื่องจากขณะนี้ถือว่าอยู่ในขั้นปลอดภัยแล้วอีกทั้งได้ย้ายเครื่องสูบน้ำจำนวนหนึ่งไปช่วยระบายน้ำฝั่งตะวันตกแล้ว ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการประชุมร่วมกันวันนี้จะนำไปสู่การปฏิบัติงานที่ชัดเจนและเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยผู้ว่าราชการจังหวัดที่เข้าร่วมประชุมถือเป็นตัวแทนที่จะนำข้อเรียกร้องของประชาชนมาหารือดังนั้นข้อสรุปที่ได้คือความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องเห็นพ้อง ส่วนกรณีการเคลื่อนไหวแสดงความไม่พอใจของมวลชนนายกรัฐมนตรีขอให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายซึ่งหากมีการละเมิดกฎหมายก็จะถูกดำเนินการเบญจมาศวิถี Voice TV รายงาน